สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำแกงส้มใต้หน่อไม้ดองใส่ปลากระพงนะคะ ทำง่ายและอร่อยมากค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีหน่อไม้ดอง ห้าร้อย กรัมนะคะ นำไปล้างให้สะอาด สองสาม น้ำนะคะ แล้วก็ปลากระพงค่ะ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ พริกแกงส้มใต้นะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเราชิมไปปรุงไปนะคะ แล้วก็มะนาวด้วยค่ะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยตั้งน้ำพอประมาณนะคะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝานะคะ ให้เขาเดือด หน่อไม้ดองจะมีรสเปรี้ยวนะคะ เราก็จะต้องชิมก่อนปรุงนะคะ เดือดแล้วเราก็ชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเปรี้ยวมากน้อยยังไงนะคะ แม่บ้านปรุงน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็ส้มมะขามเปียกนะคะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าหน่อไม้มันเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนเข้ากันดีแล้วเราก็ชิมรสอีกรอบนึงนะคะ รสชาติพอดีแล้วค่ะ แม่บ้านว่านะคะ เราก็ใส่ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ กดๆนะคะ ให้ปลาเขาจมลงไปนะคะ ปิดฝาให้เดือดและปลาสุกนะคะ ปลาสุกได้ที่ดีแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ปลาของเราชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้พ่อบ้านเขาไปตกมาเองนะคะ จากบ่อปลากระพงนะคะ เราบีบมะนาวเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ ให้อร่อยด้วยค่ะ ค่อยๆขยับเบาๆนะคะ ให้น้ำเขาเข้ากันดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะเละได้นะคะ ค่อยๆนะคะ แล้วก็เราลองชิมอีกรอบนึงนะคะ รสชาติดีใช้ได้แล้วค่ะ กลมกล่อมอร่อยมากค่ะ เปรี้ยวกำลังดีนะคะ แต่ละบ้านจะทานรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ ปรุงแบบที่เราชอบค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทานมากๆนะคะ หิวข้าวเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ